โอ้ย
บ้านเงียบเงียบ
เอวังโหตุดีแลในวันนี้ก็เป็นวันที่ดีวันวิเศษ เป็นวันสังขารปีเก่าของข้าพ้นไปแล้วปีใหม่เที่ยวพญาวันก็มาหอดมาเติงเพื่อสามทั้งหลายก็มาละเว้นนี้เป็นมาแล้ว
โอ้อีแม่นั่นน่ะ
ของ เจ้าคนผู้ยังศรัทธาจึงน้อมนำมามีน้ำขมิ้นส้มป่อยพร้อมโภชนะอาหารมาถวายเป็นทานเพื่อจะขอขมาโภชนะโทษ ผู้ข้าขอโปรดอโหสิกรรมแม้เจ้าได้กระทำกรรมดีกับ ถึงประกอบมโนปฏิฐานซึ่งมีอายุสังขารยิ่งยิ่งเลยไปทุกสิ่งไกล มีวันนะของใสสดชื่น เป็นที่ฮักใครคนอื่นพบหันมีความสุขสันต์ทุกเจ้าคำสอนที่ประสบเป็นใจที่ประสบความพร้อมบริบูรณ์ ซึ่งมีกำลังอุดหนุนเปลี่ยนแต่งอย่าได้อยู่แห่งทุกประการ สมดังคำป้อนหวานกล่าวไว้สมดังได้ทุกประการเป็นแต่ดีหลี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศสันตุมาเตภวะตันตรายโยสุขีทิฆายุโกภวะอภิวาทานาสีสิลิสมุหปจายิโน จตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ
โอ้ป้อนยาวเลยเขาไปสามต้มผม